สวัสดีครับอิสานพัฒนาชาแนลนะครับวันนี้มา ถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำบ่อเลี้ยงหอยขมนะครับ อันนี้ก็เอาใส่เลยนะฮะน้ำอันนี้ประปาจากแม่น้ำชีนะครับดึงขึ้นมาประปาหมู่บ้านนะครับน้ำก็จะขุ่น ใส่ไปเลยครับไม่เป็นไรครับอันนี้เปลี่ยนเมื่อวานครับ ผมก็นึกว่าหอยมันจะ นอกน้ำยังไงผมก็ทดลองดูเสียงเหมือนกันครับเมื่อวานปรากฏว่าไม่นอกน้ำนะครับน้ำแม่น้ำชีนะครับไม่นอกครับไม่นอก ก็ขึ้นมาจับอยู่ปากบ่ออยู่ครับอยู่ข้างล่างก็มีฮะมีตัวขึ้น มาจับปากบ่อหรือตัวไม่ขึ้นก็มี อยู่นะครับตัวเล็กก็มาเกาะ ลูกมันออกมาก็มาเกาะตาม ต้นผักตบ ขอแนะนำนะครับอย่าใช้ ผักตบ ชวาเยอะนะครับในบ่อ รากเยอะๆทำให้น้ำเน่าครับ ใช้ต้นเล็กๆก็พอ อันนี้ผมใส่ต้นใหญ่ไปน้ำเน่าเร็วเหม็นเร็วนะครับหอยตาย ลอยขึ้นมาสัก10-20 ตัวละหอยเมื่อวานนี้ผมก็เลยเปลี่ยนน้ำเลย ก็แนะนำว่า น้ำก็ใส่อย่างนี้นะครับน้ำจะได้ไม่ขุ่นมาก ใส่ให้มันมีผักตบ ต้นผักตบรองไว้ เปิดน้ำก็เปิดแรงอยู่นะครับนี่ แต่มีรากผักตบรองรับไว้อยู่ น้ำก็เลยจะไม่ขุ่นมากพอเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็จะเอา EM มาใส่นะฮะสักฝาหนึ่ง ใส่ EM สักฝาหนึ่งก่อน ตัวอะไร ตาย หรือ รากอะไรตายก็ไม่รู้นะ จมไปแล้ว ช่างมันออกไม่ทันนะครับอันนี้ น้ำใหม่ๆน้ำขุ่น เสร็จแล้วก็จะเอา EM มาใส่นะครับอันนี้เมื่อวานนี้เอาน้ำ EM ใส่แล้วน้ำกำลังจะใส ก็ หอยก็ขึ้นเกาะปากบ่อ เปลี่ยนน้ำครับเปลี่ยนน้ำผมทดลองแล้วเปลี่ยนน้ำ หอยไม่น็อกนะครับถ้าเป็นน้ำแม่น้ำชี แม่น้ำหมู่บ้าน น้ำประปาหมู่บ้านครับดูดจากแม่น้ำชีขึ้นมา ตัวเล็กก็มีนะฮะตัวเล็กตัวดำๆเล็กๆเป็นจุดเล็กๆลูกมันนะครับลูกหอย ก็เปลี่ยนเมื่อวานวันนี้ก็ แหนหางกระรอกมาใส่ อันนี้ก็เปลี่ยนวันนี้นี่ตัวตายมันจะลอยขึ้นมาครับนี่แล้วก็ เอาออกมา มันตายแล้ว ตายก็ออกมันออกมาตายทิ้ง อันนี้ผมจะให้ หน้า ข้างบนนี้มันจะเป็นผิวน้ำ ผมจะ เอา น้ำนี่ เป่าให้เต็มเลยนะฮะผมจะเอา น้ำอันนี้ฉีด ให้น้ำมันล้นออกไป ผิวน้ำมันจะได้ สะอาดสะอาดหน่อย แล้วค่อย ปล่อย ท่อน้ำเสียออก สักนิดหนึ่งให้มันน้ำ ลดลงสัก นิ้วหนึ่งอันนี้ก็จะให้มันเต็มก่อนนะครับ น้ำขุ่นเลยครับ แต่ไม่ตายครับอันนี้ไม่ตายครับเมื่อวานไม่ตาย เต็มเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอย ซื้อมาก็มาปล่อย ตอนนี้10 บ่ออันนั้นรั่ว3 บ่อนั้นรั่ว ก็อันนี้ก็เป็น7 บ่อซื้อมาใหม่แล้ว10 บ่อ รวมเป็น20 บ่อแล้วนะครับ พวกนี้ก็น้ำใสดีครับ ใสดีปิ้ง ใสปิ้งเลยอันนี้เยอะเลยฮะนี่ พวกนี้เยอะเลย ก็ แนะนำ การเปลี่ยนถ่ายน้ำที่มีคลอรีนก็อย่าใส่มากนะครับพักน้ำใสๆในคลอรีนเยอะๆผมคิดว่านะต้องพักไว้ก่อน เก็บหอยออกซะก่อนจะดีแล้วก็ใส่น้ำ เข้าไป เอาหอยไปพักไว้อีกบ่อหนึ่ง หรืออาจจะขี้เกียจเอาออกก็ ไม่ต้องใส่ผักตบนะครับผมว่า ใส่ผักตบเยอะก็ไม่ดีนะใส่น้อยๆไม่ใช่ว่าไม่ต้องใส่นะใส่น้อยๆผมพูดผิด ใส่น้อยๆนะครับแล้วก็ใส่เนื้อหางกระรอกจะดี เอาไม้มาใส่ ก็ขอ จบคลิป วิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำ ก็สวัสดีครับ